สงสารนักกีฬาครับ ทีมไทยเราตัวเปลี่ยนมีน้อย ก็เลยต้องใช้ตัวหลักตลอดทุกรายการ ตั้งแต่รายการ วี เอ็น แอล เอ วี ซี คัพ อาเซียนกรานรี แล้วก็ต่อด้วยชิงแชมป์โลก ใช้ตัวนักกีฬาชุดเดียวกันแข่งทั้งสี่รายการติดแบบนี้ ใครไม่เคยเป็นนักกีฬา เป็นแต่กองเชียร์คงไม่รู้ว่ามันเหนื่อยแค่ไหน ร่างไม่ได้พักเท่าที่ควร และในการแข่งขันเราจะเห็นว่านักกีฬาเราตัวเล็กเตี้ยกว่าคู่แข่งทุกทีม นั่นก็หมายความว่าเราแบกร่าง แบกน้ำหนักไปเล่นรุ่นใหญ่ ถ้าเป็นมวยก็เรียกได้ว่าคนละรุ่นครับ แบกน้ำหนักช่วงชกก็สั้นกว่า โอกาสชนะก็มีน้อย ฉะนั้นถ้าอยากชนะก็ต้องใช้แรงมากกว่า ทั้งเรื่องความเร็ว ความแรงก็ต้องออกมากกว่าปกติ แถมยังต้องมารับความกดดันต่างๆอีกมากมาย สภาพร่างกายจิตใจต้องทำด้วยอะไร ถึงจะสามารถยืนระยะยาวได้ทุกรายการทุกแมตช์ วันนี้มีข่าวเกี่ยวกับอัตราการเต้นของหัวใจนักกีฬาในเกมสู้กับแคนาดา หลายคนถึงขั้นพลิก สีแดงถ้าเป็นรถก็คือเครื่องกำลังจะน็อกกำลังจะไหม้ แต่เครื่องยนต์หยุดพักแค่ไม่กี่นาทีก็กลับมาสภาพปกติได้ สำหรับคนละครับต้องใช้เวลาเท่าไหร่ การเต้นของตัวใจมันบ่งบอกถึงสภาพของร่างกาย ถ้าเราเหนื่อยหรือตื่นเต้นมันก็จะเต้นแรง ไม่เชื่อลองไปวิ่งดู แต่อย่าหักโหมนะครับ ถ้าหัวใจเต้นแรงเกิน เกิดช็อกขึ้นมาอาจเกิดเรื่องเศร้าได้ แค่ขึ้นสีส้มเกิน แปดสิบ ก็หยุดพักได้แล้วครับ แต่อย่างตาน้อยถึง เก้าสิบ พี่วาน เก้าสิบเอ็ด บีม เก้าสิบสาม ผู้ เก้าสิบสี่ นี่ถ้าไม่ใช่นักกีฬาไม่อยากเดาเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น หลายคนถึงขั้นพลิก สีแดงถ้าเป็นรถก็คือเครื่องกำลังจะน็อกกำลังจะไหม้ แต่เครื่องยนต์หยุดพักแค่ไม่กี่นาทีก็กลับมาสภาพปกติได้ สำหรับคนละครับต้องใช้เวลาเท่าไหร่ การเต้นของตัวใจมันบ่งบอกถึงสภาพของร่างกาย ถ้าเราเหนื่อยหรือตื่นเต้นมันก็จะเต้นแรง ไม่เชื่อลองไปวิ่งดู แต่อย่าหักโหมนะครับ ถ้าหัวใจเต้นแรงเกิน เกิดช็อกขึ้นมาอาจเกิดเรื่องเศร้าได้ แค่ขึ้นสีส้มเกิน แปดสิบ ก็หยุดพักได้แล้วครับ แต่อย่างตาน้อยถึง เก้าสิบ พี่วาน เก้าสิบเอ็ด บีม เก้าสิบสาม ผู้ เก้าสิบสี่ นี่ถ้าไม่ใช่นักกีฬาไม่อยากเดาเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น สำหรับสถิติในการเจอกับทีมชาติเซอร์เบียของนักตบลูกยางสาวไทย ทั้งสองทีมเคยดวลกันมา สิบสาม ครั้ง โดยนัดล่าสุดที่เจอกันในรายการเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง สาวไทยพลิกล็อกเอาชนะเซอร์เบียไปได้ สามต่อสอง เซต โดยสถิติพบกัน ห้า ครั้งหลังสุดของทั้งสองทีมมีดังนี้ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศึกเนชั่นลีก ไทยชนะเซอร์เบีย สามต่อสอง เซต หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศึกเนชั่นลีก เซอร์เบียชนะไทย สามต่อศูนย์ เซต สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โอลิมปิกรอบคัดเลือก เซอร์เบียชนะไทย สามต่อศูนย์ เซต สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ศึกเนชั่นลีก ไทยชนะเซอร์เบียต่อ สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหก